ดูนางเลย เช้ามานั่งพิงหน้าต่างเหมือนสาวๆเลย นั่งมอง บรรยากาศมีน้องหมาอยู่ข้างล่างตัวป่วน น้องหมาตัวป่วน น้อง มานี่ลักกี้ มานี่ลักกี้ของแม่อยู่ข้างล่างมีน้องแมวตัวเล็กด้วยบรรยากาศดีไหมคะ สวนเราช่วงเช้าๆเนาะ บรรยากาศดี ช่วงนี้ก็ตื่นสายได้เพราะว่าทำอะไรไม่ได้ โอ้ย เปิดประตูยากจังล่ะ เห็นไหม เห็นน้อง น้องแมวน้องหมาเล่นด้วยกันด้วย ได้ยินเสียงนกร้อง นั่งมอง มีตังในสวนเราก็ร่มรื่นนะคะ มีเสียงนกเสียงกา มีฝักเพกาด้วย เห็นมาฝักเพกาสารพัดประโยชน์ อันนี้เราจะปล่อยให้แก่ จะเอาเม็ดเขานะ บรรยากาศดี มีน้องหมาน้องแมวเล่นกันข้างล่างด้วย น้อง มันนี่ลักกี้แล้วก็เงินมา นี่ตังมา ดูนั่งเหมือนสาวๆเลย ได้ยินเสียงนกไง ได้ยินเสียงนกก็นั่งมอง บรรยากาศดีดี คนสวยประจำบ้าน น้องมีตัง เช้าก็จะมานั่งนี้แหละ ชมบรรยากาศค่ะ อันนี้ไม้เราก็ทิ้งไว้ที่ เราสร้างเราก็ปล่อยให้ผุ แล้วก็เป็นปุ๋ยไปได้อีกนะคะ มีเงาะมีอะไรสารพัดในไร่เรา นี่ตรงครัวพอดี ช่วงนี้ก็จะตื่นสายหน่อยเพราะว่า เราไม่ได้ทำผมไม่ได้อะไรไม่ได้ก็ทำงานบ้านมั่งอะไรมั่งเดี๋ยวตอนนี้ก็ดูช่วงกับข้าวก่อนนี่ น้องเงินมาแล้ว น้องตังมาเงินมา มานั่งดูแล้วมานั่งดูแล้ว แล้วก็มีสองป่วนอุ้ยสองป่วนอยู่ข้างล่างลูกของป่วนอยู่ข้างล่าง สุกไปอีกแบบนะ นี่ตัวสมาชิกใหม่ หลงมาจากไหนไม่รู้ มาอยู่ก็ร้อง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  อันนี้ก็ สมาชิกใหม่รายงานตัวค่ะ สวัสดีค่ะ ดูก่อน ดู สวัสดีค่ะ โซนป่วน นี่เดี๋ยวเราทำข้าวเดี๋ยวนี้จะ กันก่อนดีกว่าสายแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ป่วนอยู่ข้างล่างซนโอ้โหเอาที่นอนแม่มาแฮปปี้ไปนอนนี่เองตัวแสบ โอ้โหหาไปสิแม่หาไปสิ ดูที่น่ะหนูก็มีความสุขแล้วก็บรรยากาศ <laughs> ที่กว้าง นี่น้องนี่ก็ ไปซื้อวัสดุ เขาบอกก็ให้ก็เลยเอามาเลยน่ารักด้วยเลี้ยงไว้อีก2ตัว มีแมวมีหมาเป็นเพื่อนก็มีความสุขกันนะ เช้ามาก็สดชื่น อายุ รุ่นเรา ก็ตรงนี้แหละ อย่าซนลูกไม่เอาลูกโอ้โหดูดิ แท้ทุกอย่าง ที่ฟ้างไงเขาก็เดินเล่นได้อะไรได้ บรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกเนาะ แต่บรรยากาศดีนะ ซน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 สองป่วน สองป่วนดูแท้แท้ฟันร่วงอะลูก มานี่ลักกี้ตัวป่วนโอ้ยแต่เขาก็มีความสุขนะเอามาเลี้ยงเราก็มีความสุขด้วย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับบรรยากาศเช้าๆนะ ที่เราสดชื่นได้เจอมีน้องหมาน้องแมวนะ บ๊ายบายเจอกันใหม่นะคะเดี๋ยวทำเมนูอาหารกัน ดูนางเลย เช้ามานั่งพิงหน้าต่างเหมือนสาวๆเลย นั่งมอง บรรยากาศมีน้องหมาอยู่ข้างล่างตัวป่วน น้องหมาตัวป่วน น้อง มานี่ลักกี้ มานี่ลักกี้ของแม่อยู่ข้างล่างมีน้องแมวตัวเล็กด้วยบรรยากาศดีไหมคะ สวนเราช่วงเช้าๆเนาะ บรรยากาศดี ช่วงนี้ก็ตื่นสายได้เพราะว่าทำอะไรไม่ได้ โอ้ย เปิดประตูยากจังล่ะ เห็นไหม เห็นน้อง น้องแมวน้องหมาเล่นด้วยกันด้วย ได้ยินเสียงนกร้อง นั่งมอง มีตังในสวนเราก็ร่มรื่นนะคะ มีเสียงนกเสียงกา มีฝักเพกาด้วย เห็นมาฝักเพกาสารพัดประโยชน์ อันนี้เราจะปล่อยให้แก่ จะเอาเม็ดเขานะ บรรยากาศดี มีน้องหมาน้องแมวเล่นกันข้างล่างด้วยน้อง มันนี่ลักกี้แล้วก็เงินมานี่ตังมา ดูนั่งเหมือนสาวๆเลย ได้ยินเสียงนกไง ได้ยินเสียงนกก็นั่งมอง บรรยากาศดีดี คนสวยประจำบ้าน น้องมีตัง เช้าก็จะมานั่งนี้แหละ ชมบรรยากาศค่ะ อันนี้ไม้เราก็ทิ้งไว้ที่ เราสร้างเราก็ปล่อยให้ผุ แล้วก็เป็นปุ๋ยไปได้อีกนะคะ มีเงาะมีอะไรสารพัดในไร่เรา นี่ตรงครัวพอดี ช่วงนี้ก็จะตื่นสายหน่อยเพราะว่า เราไม่ได้ทำผมไม่ได้อะไรไม่ได้ก็ทำงานบ้านมั่งอะไรมั่งเดี๋ยวตอนนี้ก็ดูช่วงกับข้าวก่อนนี่ น้องเงินมาแล้ว น้องตังมาเงินมา มานั่งดูแล้วมานั่งดูแล้ว แล้วก็มีสองป่วนอุ้ยสองป่วนอยู่ข้างล่างลูกสองป่วนอยู่ข้างล่าง สุกไปอีกแบบนะ นี่ตัวสมาชิกใหม่ หลงมาจากไหนไม่รู้ มาอยู่ก็ร้อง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  อันนี้ก็ สมาชิกใหม่รายงานตัวค่ะ สวัสดีค่ะดูก่อนดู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 สวัสดีค่ะ โซนป่วน นี่เดี๋ยวเราทำข้าวเดี๋ยวนี้จะ กันก่อนดีกว่าสายแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ป่วนอยู่ข้างล่างซนโอ้โหเอาที่นอนแม่มาแฮปปี้ไปนอนนี่เองตัวแสบ โอ้โหหาไปสิแม่หาไปสิ ดูที่น่ะหนูก็มีความสุขแล้วก็บรรยากาศ <laughs> ที่กว้าง นี่น้องนี่ก็ ไปซื้อวัสดุ เขาบอกก็ให้ก็เลยเอามาเลยน่ารักด้วยเลี้ยงไว้อีก2ตัว มีแมวมีหมาเป็นเพื่อนก็มีความสุขกันนะ เช้ามาก็สดชื่น อายุ รุ่นเรา ก็ตรงนี้แหละ อย่าซนลูกไม่เอาลูกโอ้โหดูดิ แพ้ทุกอย่าง ที่ฟ้างไงเขาก็เดินเล่นได้อะไรได้ บรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกเนาะ แต่บรรยากาศดีนะ ซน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 สองป่วน สองป่วนดูดูดูแทะแทะฟันร่วงอะลูก มานี่ลักกี้ตัวป่วนโอ้ยแต่เขาก็มีความสุขนะเอามาเลี้ยงเราก็มีความสุขด้วย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับบรรยากาศเช้าๆนะ ที่เราสดชื่นได้เจอมีน้องหมาน้องแมวนะ บ๊ายบายเจอกันใหม่นะคะเดี๋ยวทำเมนูอาหารกัน ดูนางเลย เช้ามานั่งพิงหน้าต่างเหมือนสาวๆเลย นั่งมอง บรรยากาศมีน้องหมาอยู่ข้างล่างตัวป่วน น้องหมาตัวป่วน น้อง มานี่ลักกี้ มานี่ลักกี้ของแม่อยู่ข้างล่างมีน้องแมวตัวเล็กด้วยบรรยากาศดีไหมคะ สวนเราช่วงเช้าๆเนาะ บรรยากาศดี ช่วงนี้ก็ตื่นสายได้เพราะว่าทำอะไรไม่ได้ โอ้ย เปิดประตูยากจังล่ะ เห็นไหม เห็นน้อง น้องแมวน้องหมาเล่นด้วยกันด้วย ได้ยินเสียงนกร้อง นั่งมอง มีตังในสวนเราก็ร่มรื่นนะคะ มีเสียงนกเสียงกา มีฝักเพกาด้วย เห็นมาฝักเพกาสารพัดประโยชน์ อันนี้เราจะปล่อยให้แก่ จะเอาเม็ดเขานะ บรรยากาศดี มีน้องหมาน้องแมวเล่นกันข้างล่างด้วย น้อง มันนี่ลักกี้ แล้วก็เงินมา นี่ตังมา ดูนั่งเหมือนสาวๆเลย ได้ยินเสียงนกไง ได้ยินเสียงนกก็นั่งมอง บรรยากาศดีดี คนสวยประจำบ้าน น้องมีตัง เช้าก็จะมานั่งนี้แหละ ชมบรรยากาศค่ะ อันนี้ไม้เราก็ทิ้งไว้ที่ เราสร้างเราก็ปล่อยให้ผุ แล้วก็เป็นปุ๋ยไปได้อีกนะคะ มีเงาะมีอะไรสารพัดในไร่เรา นี่ตรงครัวพอดี ช่วงนี้ก็จะตื่นสายหน่อยเพราะว่า เราไม่ได้ทำผมไม่ได้อะไรไม่ได้ ก็ทำงานบ้านมั่งอะไรมั่งเดี๋ยวตอนนี้ก็ดูช่วงกับข้าวก่อนนี่ น้องเงินมาแล้ว น้องตังมาเงินมา มานั่งดูแล้วมานั่งดูแล้ว แล้วก็มีสองป่วนอุ้ยสองป่วนอยู่ข้างล่างลูกสองป่วนอยู่ข้างล่าง สุกไปอีกแบบนะ นี่ตัวสมาชิกใหม่ หลงมาจากไหนไม่รู้ มาอยู่ก็ร้อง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  อันนี้ก็ สมาชิกใหม่รายงานตัวค่ะ สวัสดีค่ะ ดูก่อน ดู สวัสดีค่ะ โซนป่วน นี่เดี๋ยวเราทำข้าวเดี๋ยวนี้จะ กันก่อนดีกว่าสายแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ป่วนอยู่ข้างล่างซน โอ้โห เอาที่นอนแม่มาแฮปปี้ไปนอนนี่เองตัวแสบ โอ้โห หาไปสิแม่หาไปสิ ดูที่น่ะหนูก็มีความสุขแล้วก็บรรยากาศ <laughs> ที่กว้าง นี่น้องนี่ก็ ไปซื้อวัสดุ เขาบอกก็ให้ก็เลยเอามาเลยน่ารักด้วย เลี้ยงไว้อีก2ตัว มีแมวมีหมาเป็นเพื่อนก็มีความสุขกันนะ เช้ามาก็สดชื่น อายุ รุ่นเรา ก็ตรงนี้แหละ อย่าซนลูกไม่เอาลูกโอ้โหดูดิ แท้ทุกอย่าง ที่ฟ้างไงเขาก็เดินเล่นได้อะไรได้ บรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกเนาะ แต่บรรยากาศดีนะ ซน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 สองป่วน สองป่วนดูแทะแทะฟันร่วงอะลูก มานี่ลักกี้ตัวป่วนโอ้ยแต่เขาก็มีความสุขนะเอามาเลี้ยงเราก็มีความสุขด้วย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับบรรยากาศเช้าๆนะ ที่เราสดชื่นได้เจอมีน้องหมาน้องแมวนะ บ๊ายบายเจอกันใหม่นะคะเดี๋ยวทำเมนูอาหารกัน